สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวสุชานันท์ นิรพัฒน์ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง มาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจ วิทยาลัยนานาชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ดิฉันชื่อนางสาวจิตวรรณสุดเกิดค่ะ รหัส หกสามศูนย์สี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์ห้า ค่ะ Section ศูนย์สอง ค่ะ มาจากสาขาวิชาภาษาอังกฤษธุรกิจหลักสูตรนานาชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวพรพิรินโนวิน รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ด สาขาภาษาอังกฤษธุรกิจ Section ศูนย์สอง ค่ะ
สวัสดีครับ ผมนายเชฟพลนาคหอมครับ รหัสนักศึกษา หกสามศูนย์สี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์เก้า Section ศูนย์สอง ปัจจุบันเรียนอยู่ที่วิทยาลัยนานาชาติครับ สาขาธุรกิจอังกฤษครับ
<coughs> สวัสดีครับ ผมนายจิรายุ จักรมา เลขที่นักศึกษา หกสามศูนย์สี่เจ็ดสามเจ็ดศูนย์หนึ่งศูนย์หก Section ที่สอง
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาวกมลชนกเกตอูด รหัส หกสี่ศูนย์สี่สี่เก้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง Section ศูนย์เก้า สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาค่ะ
สวัสดีครับ กับผมชื่อนายยศพลอินตนาม รหัสนักศึกษา หกสี่ศูนย์สี่สี่เก้าเก้าศูนย์หนึ่งศูนย์สอง มาจากคณะมนุษยศาสตร์ สาขาสังคมศาสตร์เพื่อการพัฒนาครับ
โครงการระบบควบคุมสภาพอากาศในการเพาะปลูกพืชพรรณนานาชนิด สำหรับแนวคิดของโครงการนี้นะคะ แนวคิดริเริ่มของการสร้างโครงการนี้ขึ้นมา เป็นการทำเกษตรยุคใหม่ ที่ใช้เทคโนโลยีมาช่วยในการทำการเกษตร ให้การทำการเกษตรง่ายและสะดวกสบายยิ่งขึ้น ขอแค่เข้าใจในเทคโนโลยีก็สามารถทำการเกษตรให้เกิดประสิทธิภาพสูงสุดได้ จึงได้มีการคิดค้นเครื่อง ซี ซี พี ขึ้นมาเพื่อช่วยในการดูแลควบคุมสภาพอากาศการเกษตร ทำให้การทำการเกษตรนั้นสะดวก และช่วยทุ่นแรงต่อการเกษตรกรได้มากยิ่งขึ้น เครื่อง ซี ซี พี ของเรานั้นสามารถสร้างความสะดวกสบายให้แก่การทำเกษตรอย่างมาก ซึ่งเครื่อง ซี ซี พี จะทำงานโดยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตส่งขึ้นไปบนระบบคลาวด์เพื่อใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่ออกแบบ และเมื่อนำเครื่อง ซี ซี พี ใช้ร่วมกับโรงเรือน ก็จะสามารถดูแลการเพาะปลูกพืชผักในการทำเกษตรได้ดียิ่งขึ้นค่ะ
ค่ะ แล้วก็ปัญหาแล้วก็เหตุผลที่ทำโรงเรือนนะคะ ปัจจัยแรก ปัจจัยทางสภาพสิ่งแวดล้อมต่างๆ ค่ะ ที่มีผลกับพืช ไม่ว่าจะเป็นผลลัพธ์อย่างเช่น เอ่อขนาดแล้วก็ ปริมาณผลผลิตที่ได้ค่ะ แล้วก็พืชที่ต้องการอากาศหนาวๆมากๆนะคะ อย่างเช่นผักกาดหอม กวางตุ้ง องุ่น สตรอเบอรี่ค่ะ ในประเทศไทยนะคะมีอากาศค่อนข้างร้อนค่ะในพืชเหล่านี้ก็จะสามารถปลูกได้ในเฉพาะอากาศที่หนาว แต่ในช่วงฤดูหนาวก็จะมีระยะเวลาที่สั้นค่ะ แต่ว่าถ้าหากเราปลูก แต่ว่าถ้าหากเรามีโรงเรือนที่สามารถควบคุมอุณหภูมิอากาศได้เราก็จะสามารถปลูกพืชได้ตามที่เราต้องการค่ะ แล้วก็ปัจจัยที่สองนะคะ เป็นปัญหาเกี่ยวกับแมลงแล้วก็สัตว์ที่จะมารบกวนพืชค่ะ ถ้าเราปลูกพืชในที่กลางแจ้งก็จะ ก็จะยากที่จะควบคุมค่ะ แต่ถ้าหากเราปลูกพืชในโรงเรือนเราก็จะมีความสามารถในการควบคุมพืชได้ง่ายขึ้นค่ะ แล้วก็อย่างเช่น การควบคุมปริมาณน้ำที่จะให้พืชในหน้าฝนนะคะ ก็จะง่ายขึ้น แล้วก็ ลดการเกิดเชื้อราบนพืชได้ง่ายขึ้นด้วยค่ะ
วัตถุประสงค์ เพื่อให้เกิดความสนใจและการศึกษาความรู้ขั้นพื้นฐานด้านเทคโนโลยีมาประยุกต์ใช้ในชีวิตจริง เพื่อศึกษาพัฒนาทักษะในด้านการประดิษฐ์อันเป็นรากฐานสำคัญของการเรียนรู้ เพื่อได้ผลงานที่มีความหลากหลายนำมาใช้ประโยชน์ได้ในชีวิตประจำวัน
ในส่วนของขั้นตอนการทำงานนะครับ เครื่อง ซี ซี เครื่อง ซี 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 พี จะทำงานโดยการเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ต ส่งข้อมูลไปยังระบบคลาวด์เพื่อ เพื่อใช้งานผ่านแอปพลิเคชันที่ออกแบบนะครับ โดยจะมีเมนูให้เลือกปรับอุณหภูมิและความชื้น โดยเครื่อง ซี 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 พี จะสามารถวัดอุณหภูมิและความชื้นในอากาศ ได้และสามารถปรับอุณหภูมิและความชื้นได้อย่างเหมาะสมตามที่พืชต้องการ เมื่อตัวเครื่องรับคำสั่งแล้ว เครื่องปรับอากาศและพัดลมและสปริงเกอร์จะทำงานโดยมีระบบ เอ ไอ ในการควบคุมการทำงานจนกว่าอุณหภูมิจะตรงตามที่กำหนดครับ และต่อไปนี้ครับผมจะมาบอกส่วนประกอบคร่าวๆของเครื่อง ซี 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 พี นะครับ เริ่มจาก อันนี้คือเครื่องวัดอุณหภูมิและความชื้นสัมผัสครับผม อันนี้คือ พัดลมระบายอากาศครับ อันนี้คือโซลาร์เซลล์ครับ ส่วน อันนี้คือระบบ Wi-Fi ครับผม ข้างในของข้างในโรงเรือนนะครับ จะมีสปริงเกอร์อยู่กลางของโรงเรือน และส่วนข้างนอกก็จะมี แทงน้ำ เมื่อเซ็นเซอร์ทั้งหมดตรวจวัดอุณหภูมิและความชื้นเสร็จนะครับ ก็จะมาแสดงผลที่หน้าจอแสดงผลครับ และส่งข้อมูลต่อมายัง user ครับผม หรือผู้ใช้งานครับ
ค่ะเมื่อทราบอุปกรณ์ภายในโรงเรือนเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วก็จะมาดูขั้นตอนการใช้แอปพลิเคชันของเราที่ชื่อว่า AirPenCare ค่ะ ซึ่ง AirPenCare นี้นะคะ เมื่อเข้าไปนะคะ ก็ให้ผู้ใช้ล็อกอิน จะล็อกอินทางเฟซหรือว่าล็อกอินทาง Gmail ก็ได้ค่ะ เมื่อเข้าใช้แล้วนะคะ หน้าแรกก็จะมีข้อมูลพื้นฐานสำคัญ อย่างเช่น ค่าความเข้มแสง ค่าความชื้นสัมผัส แล้วก็อุณหภูมิภายในโรงเรือน แล้วก็จะมีปุ่มเมนู User Garden นะคะ คือเป็นปุ่มที่ใช้กดดูสวนของผู้ใช้ แล้วก็มีปุ่ม Crop Information ก็คือกลุ่ม ปุ่มที่ให้ข้อมูลพื้นฐานเกี่ยวกับผัก แล้วก็ Contact สามารถ Contact กับเจ้าหน้าที่ ก็สามารถกดปุ่ม Contact us for about user นะคะ คือสามารถให้เข้าไปแจ้งปัญหาได้นะคะ ถ้าเกิดมีปัญหาการใช้แอป จากนั้นนะคะ เมื่อกดเข้าไปใน User Garden แล้ว ก็จะเป็นการเลือกโรงเรือนของท่านนะคะ โรงเรือนของท่านอาจจะมีหลายโรงเรือนที่จะให้จัดการค่ะ เลือกโรงเรือนที่ท่านต้องการ จากนั้นเข้าไปแล้วนะคะ ก็จะมีปุ่ม Start แล้วก็ Cancel ค่ะ ซึ่งปุ่ม Start นะคะ ก็จะเป็นการเริ่มจัดการการใช้อุปกรณ์ภายในโรงเรือนค่ะ แล้วก็ปุ่ม Cancel นะคะ ก็เป็นการยกเลิกการทำงานอุปกรณ์ภายในโรงเรือนนั่นเองค่ะ
ประโยชน์ที่ได้รับ ได้รับความสุขสนุกกับการทำงาน ได้ฝึกทักษะกระบวนการทำงานด้วยตนเอง หรือร่วมกันทำงานเป็นกลุ่ม ศึกษาค้นคว้าและแก้ปัญหาจากการทำงาน ใช้เป็นสิ่งยืนยันว่ามีความรู้ความสามารถและประสบการณ์ในการทำโครงงาน
เราจะมาคำนวณค่าวัสดุอุปกรณ์และค่าแรงงานกันครับ ฟิวเจอร์บอร์ด สิบห้า บาท กระดาษน้ำตาล หก บาท ดินน้ำมัน สิบห้า บาท จำนวน สาม ก้อน ดินน้ำมันไร้สาร สามสิบเก้า บาท คัตเตอร์สแตนเลส สิบหก บาท ไหมพรมกลาง สิบห้า บาท ลวดพันก้าน ยี่สิบห้า บาท ฟิวเจอร์บอร์ดขนาด เอ สี่ ห้า บาท บัตรภาพขนาด เอ สี่ สี่ บาท เท่ากับ สอง ชิ้น ปกพลาสติกใส สิบสอง บาท จำนวน สอง ชิ้น เทปขนาดกลาง สิบห้า บาท ค่าแรง สามสิบ บาท
พวกเรากลุ่ม Better Life ขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ครับ พวกเราหวังว่าโครงการนี้จะเป็นประโยชน์ให้กับผู้คนที่สนใจได้ไม่มากก็น้อย ในวันนี้พวกเราขอขอบคุณครับ